ประกาศสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ รัตนโกสินทร์ศก สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีขาน จัตวาศก จันทรคติเป็นปกติมาส ปกติวาน สุริยคติเป็นปกติสุรทิน วันมหาสงกรานต์ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบสอง วินาที จันทรคติ ตรงกับวันพฤหัสบดี ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือนห้า ปีขาน นางสงกรานต์ปีนี้ มีนามว่า นางกิริณีเทวี หรือนางการกิณีเทวี ทรงพาหุรัด ทัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกต ภักษาหารถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จยืนมาเหนือหลังกุญชร หรือว่าหลังช้างเป็นพาหนะ เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ อาทิตย์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก สี่ร้อย ห่า ตกในเขาจักรวาล หนึ่งร้อยหกสิบ ห่า ตกในป่าหิมพานต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ห่า ตกในมหาสมุทร แปดสิบ ห่า ตกในโลกมนุษย์ สี่สิบ ห่า เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีธนู ชื่อเตโช หรือธาตุไฟ น้ำน้อย อากาศร้อน เกณฑ์นาคราชให้น้ำ ปีนี้นาคราชให้น้ำสี่ตัว ทำนายว่าฝนจะดีตลอดทั้งปี เกณฑ์ธัญญาหาร ชื่อวิบัติ ข้าวกล้าในนาจะเกิดกิมิชาติ คือมีด้วงและแมลงรบกวน ข้าวกล้าจะได้ผลหนึ่งส่วน เสียหายห้าส่วน บ้านเมืองจะเกิดยุทธสงคราม เกิดการฆ่าฟันกัน จะนิราชจากกัน และจะฉิบหายเป็นอันมากแล วันเถลิงศก ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที สี่สิบแปด วินาที จันทรคติ ตรงกับวันเสาร์ ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนห้า ปีขาน คำทำนาย วันพฤหัสบดีเป็นวันมหาสงกรานต์ จะแพ้ค่าไทย พระสงฆ์ ราชาคณะ จะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจกันมาก วันศุกร์เป็นวันเนา ข้าวจะแพง แร้งกาจะตายห่า สัตว์ในป่าจะเกิดอันตราย วันเสาร์เป็นวันเถลิงศก เหล่าทหารทั้งปวงจะประกอบไปด้วยความสุขความสบาย ในภาควิชาการต่างๆ เหล่าทหารถึงแม้จะได้กระทำการรบ ไม่ว่าจะเป็นทิศใดหรือที่ใด ก็จะมีชัยไปซะทุกที่ นางสงกรานต์ยืน จะเกิดความเดือดร้อนและเจ็บไข้ ประชาชนและผู้คนควรระมัดระวังและดูแลตนเอง